สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kabtan Channel กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเมนูอาหารให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ก่อนที่เราจะเริ่มกินกัน อ่า
อย่างเงี้ย
อืม เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่ะ
วายครับ ผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวครับ
อ่า
อ่ะ
มาหนูสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kabtan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เมนู เมนูอะไรคะกัปตัน ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ
แล้วก็
มีกุนเชียงก็มีไข่ต้ม
อ่า
แล้วก็มีผักต่างๆ
ผักอะไรคะ
ผักผักแตง
อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ
ตอกไข่ให้ลูก
เอาทำไมไม่กินล่ะลูก
อ๋อ
ตอกไข่ให้ลูก
แตงกินแตงใหญ่
อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ วิธีการปอกไข่ให้ลูกก่อนค่ะ อ่า กัปตันกินข้าวเลยลูก
นั่งดีๆลูก
นั่งดีๆ ตั้งใจกิน ทำดีๆ
อืมดูสองมีไข่เยอะ
เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ
มีไข่เยอะ
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ วันนี้ก็นึกอยาก
ตอกไข่ให้แตกเลย
อืม แตงกวาเป็นเมนูง่ายๆนะเพื่อนๆ ลองไปทำดู กะเพราไข่เยี่ยวม้า บอกเลยว่า อร่อย
นั่งนั่งดีๆสิลูก
อืม อืม เดี๋ยวถ้าดูไข่เยี่ยวม้านะ นี่ค่ะ
เอาให้ลูกมากินได้ไหม
ไข่เยี่ยวม้า
เอาเหรอ
เอา
อ่ะ ลูกชายก็อยากกินนะคะ
อยากกินไข่ต้มไข่เยี่ยวม้า
ให้เขาลอง อ่ะกินเลยครับ
กินเลยลูก
น่ากินไหมคะเพื่อนๆ วันนี้กินข้าวกับอะไรก็
โอ้มากตอนรวมได้ครับ
แล้วก็อะไรคะ
คอมเมนต์ใต้คลิปมันได้แล้วนะครับ
อืม นี่ค่ะ อืม อร่อย
หนูกินที่อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อ่า
เอาตากล้องซูมน้องกัปตันกินไข่เยี่ยวม้าหันดีๆหันหน้าไปทางโน้นลูกหันตากล้อง
ตัก ตักกินดิตักกินดิลูก
นี่ครับก็ไม่แผ่นนะครับ
อ้ำเลยอ้ำเลย
อ่ะลองดู
เค็มๆมันๆนุ่มๆนะครับ
อ่าเค็มๆมันๆนุ่ม
อันนี้นุ่มไหม
ๆอ่ะบอกบอกบอกเพื่อนๆดิล่ะ
เนี่ยไข่เยี่ยวม้าก็นุ่มเหมือนกันนะครับ
อืม ใครอยากกินเมนูในวันนี้ที่เราทำก็ ซื้อมาทำกินได้เพื่อนๆ
นี่ครับก็ไม่เผ็ดเหมือนกันนะครับ
อืม อ่า
กินได้ไหมลูก
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาหมูเผาหมูให้หน่อยดิ
ได้นะแม่
ฝึกกินเผ็ดไว้
เผาหมูก็กินได้เอาหน่อยหน่อย
ครับ ผมกินได้นะแม่
เอาหมูสับไหม
เดี๋ยวค่อยเอา
นี่นะคะ วันนี้ลูกชายก็ยังโรงเรียนปิดอยู่นะคะวันอาทิตย์ ก็มาถ่ายคลิปด้วยกัน อืม อร่อย
นั่งดีๆลูกนั่งนั่งสวยๆ
นั่งกินข้าวอยู่เนี่ยอร่อย กุนเชียง อืม ถุงหนึ่งทอดได้เยอะมากเพื่อน
นั่งดีๆ
อ่ะ
น่ากิน
จะแซ่บไหมเพื่อนๆอร่อย
เนี่ยก็จะแซ่บแซ่บเหมือนกันนะครับ
เอาอะไรลูก อืม
อืม เห็นไหม
กุนเชียง อืม
ลองหกนะลูก
อืม หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูในวันนี้นะคะเพราะว่า เราก็ไปหาวัตถุดิบมา ไม่ได้ออกตลาดซื้อแค่ ร้านค้าในหมู่บ้าน แล้วก็มาทำ แล้วก็ถ่ายคลิปกินให้เพื่อนๆดู
ไข่เยี่ยวม้ามีประโยชน์ไหมครับ
พอแล้วลูกพอแล้วกินแค่นั้นแหละ
ครับไข่เยี่ยวม้ามีประโยชน์ไหม
มีครับ อ่ะ มาเพื่อนๆอืม อร่อย
ดึง
มันแครอทนั่นแหละ
อ๋อกระโดดก็ได้
ของหก สำหรับใครที่ ชอบคลิปของเรานะคะช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ กดติดตามให้ช่องเราหน่อยช่องเราก็เพิ่ง เริ่มทำก็ เดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบมา ทำแล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกวัน อ่ากับตันกินให้เพื่อนๆดูกันเร็วกุนเชียงหน่อยกุนเชียง
หยิบเอาสิลูกหยิบเอา
นี่ กุนเชียงก็อร่อย ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะเพื่อนๆ อืม
ดึงออกสิ
มันไม่ฉีกออกเลยลูก กุนเชียงเป็นไงอร่อยไหม
ก็อร่อยครับ
อืม หวานหอม รสชาติดี จำชื่อยี่ห้อไม่ได้นะเพื่อนๆ อืม อืม อร่อย
ฉีกออกเอามือฉีกออก
ทำแบบง่ายๆนะเพื่อนๆวันนี้ไม่ยุ่งยากอะไร มีเมนูสองอย่าง ไข่ต้มเนี่ยก็มีบ่อยทุกวัน
โปรตีน
มาค่ะ
ตันนั่งดีๆสิลูก
เอามา
ครับ
ก่อน กัปตัน
อืมอร่อยค่ะ ทุกเมนูวันนี้ นั่งเลย
อ่ะกัปตันกัปตัน
กัปตันบอกเพื่อนแล้ว
อ่ะ
มองกล้องดู
ครับ
อ่ะ
พูดดังๆ
ก็ฝากไว้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และไปไปช่อง
ทำมือด้วยสิ
Kabtan Channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอืมบายครับบ๊ายบาย
อ่า
เด็กคนนี้น่ารัก
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่อง Kabtan Channel กันไปเยอะๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราทำเมนูอาหารอะไรเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกินให้เพื่อนๆดู ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ มาชมคลิปของเรานะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆหวังว่า วันนี้จะกินข้าวให้อร่อยกันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ ยายกัปตัน